หลังจากที่ฉันดูบัตรของณัฐิพรมาเยอร์แล้วเนี่ย เขาไม่สามารถอยู่ในออสเตรียได้อีกต่อไปแล้ว ต้องออกจากออสเตรีย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Mayer Family และสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีเรื่องอีกแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวอันนี้นั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันด้วยนะคะ อ่ะมาทุกคนมาฟัง คืองี้เดี๋ยวจะต้องเท้าความก่อนเนาะว่าเราเนี่ยย้ายมาอยู่ออสเตรียตั้งแต่เดือนตุลาคม ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็นับรวมเวลาทั้งหมดประมาณ 4 เดือนนะ ซึ่งผ่านไป 4 เดือนแล้วและเรามาอยู่ที่นี่ด้วยวีซ่าติดตามสามีเยอรมันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยยังมีวีซ่าของเยอรมันอยู่นะคะจนถึงเดือนตุลาคมปี 2022 นั่นก็คือตุลาคมปีนี้นั่นเองที่วีซ่าเยอรมันของเราจะหมด และพาสปอร์ตของเรานะคะก็จะหมดอายุพร้อมกันในวันที่ 22 เดือนตุลาคมปี 2022 และด้วยความที่เราเข้าใจผิดอย่างแรงนะคะ ความเข้าใจผิดอย่างแรง ขีดเส้นใต้สีแดงตรงประโยคนี้ตัวหนาๆ2บรรทัดนะ ว่าวีซ่าติดตามสามีของเยอรมันหรือว่าของยุโรปนะคะ ถ้าคุณย้ายประเทศ คุณจะสามารถอยู่ในประเทศใหม่ที่คุณย้ายไปด้วยวีซ่าเดิมได้แค่ 90 วันเท่านั้น 90 วันเท่านั้นนะคะ และด้วยความเข้าใจผิดอย่างที่บอก ด้วยความที่นี่มีวีซ่าติดตามสามีของเยอรมัน ซึ่งมันเป็น European country เหมือนกัน ด้วยความเข้าใจผิดนะ คิดว่ามันจะใช้ด้วยกันได้ตลอดเวลา ก็เลยนิ่งนอนใจค่ะ ด้วยความนิ่งนอนใจนี้ก็เลยตั้งใจว่าอะไหนๆวีซ่าเยอรมันเนี่ยกับพาสปอร์ตจะหมดอายุเดือนตุลาคมแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจองทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ก่อน แล้วค่อยไปยื่นขอวีซ่าออสเตรีย ดิฉันก็เลยทำการจองคิวทำพาสปอร์ตนะคะ ไปเมื่อเดือนมกราคม นับดูนะจากเดือนตุลาคมมาถึงเดือนมกราคม ตุลาพฤศจิกาธันวามกราคือมัน3เดือนแล้วทุกคนมัน3เดือนแล้วแต่นี่ไงไม่รู้ไงก็คิดว่าเดี๋ยวได้พาสปอร์ตเล่มใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำวีซ่าแต่จริงๆมันเกิน3เดือนมันเกิน90วันแล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าด้วยความนิ่งนอนใจความไม่รู้ความปึกความ โง่ความอะไรนั่นแหละก็เลยเข้าใจว่ามันใช้ด้วยกันได้ดิฉันก็นิ่งนอนใจมากไปทำพาสปอร์ตสิ้นเดือนมกราคมด้วยนะที่จองคิวก็คือสิ้นเดือนมกราคมนั่นแหละแล้วก็ไปทำ เสร็จทีนี้คือเจ้าหน้าที่ ที่ทำพาสปอร์ตบอกว่า จะต้องใช้เวลารอประมาณ 6-8 อาทิตย์นะคะเพราะว่าเราจะต้องส่งเรื่องเนี่ยไปทำที่ไทยที่กงสุลที่ไทยแล้วก็พาสปอร์ตจะถูกส่งกลับมาระยะเวลาเนี่ยอาจจะใช้ประมาณนี้ 6-8 สัปดาห์ ดิฉันก็โอ้โหโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าวีซ่าเยอรมันจะหมดเดือนตุลาคมไงเรายังอยู่ที่นี่ได้จนถึงเดือนตุลาคมไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งเราว่าประมาณ 6-8 สัปดาห์ใช่ไหมที่เราจะได้รับพาสปอร์ตเล่มใหม่คืนมาแต่จริงๆผ่านไปแค่2อาทิตย์นะคะก็คือพาสปอร์ตส่งมาที่บ้านแล้วนะคะก็คือเร็วมากก็คือไม่ถึง2เดือนนะทุกคน อ่ะ ทีนี้ ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่พาสปอร์ตมาส่งประมาณ2วัน ในตู้ไปรษณีย์บ้านดิฉันค่ะก็มีใบเตือนจากตำรวจออสเตรียมาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูหน้าตาใบเตือนนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งใบเตือนนี้ระบุชื่อนางสาวณัฐิพรมาเยอร์อย่างชัดเจนนะทุกคนคือ ตอนนั้นคือแบบใจแบบเต้นตุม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 คือแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือตอนนั้นน่ะยังเข้าใจผิดอยู่ว่า วีซ่า เยอรมันยังสามารถใช้อยู่ในออสเตรียได้คือตอนนั้นยังปึกอยู่ยังไม่เบิกเนตรนะก็เลยแบบให้โดมินิกนะคะโทรไปถาม ที่สถานีตำรวจตามที่เบอร์ที่เขาให้มาในใบนั้นน่ะว่าเฮ้ยทำไมนางสาวณัฐิพรมาเยอร์เนี่ยถึงได้ใบเตือนอันนี้เขาไปทำอะไรผิดเขาไปก่ออาชญากรรมอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย สรุปว่าโดมินิกโทรไปรอบแรกใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ ที่โทรมาที่ทำเรื่องเราเนี่ยเขาไม่อยู่ที่สถานีตำรวจก็เป็นเจ้าหน้าที่อีกคนนึงรับเรื่องไว้แทนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนั้นก็ไม่ได้คุยค่ะ ก่อนที่จะโทรคุยกับตำรวจใช่ไหมคะพอเราได้รับพาสปอร์ตมาแล้วเนี่ยโดมินิกก็ทำการโทรนัดหมายนะคะไปที่เบฮานะคะก็ ที่เราทำคลิปไปครั้งที่แล้วเนาะว่าเราไปถ่ายรูปไปถ่ายเอกสารอะไรแล้วเกิดเหตุการณ์วายป่วงอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะก็คือวันนั้นนั่นแหละที่เราไปยื่นวีซ่าก็คือหลัง ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เราก็ทำนัดกับเบฮาเราก็ได้นัดวันที่ 2 มีนาคมนะคะ ซึ่งวันที่เราทำนัดคุยกับเบฮานั้น ตอนเย็นตำรวจก็โทรมาที่มือถือโดมินิกจ้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทำกับข้าวอยู่ในครัวตอนนั้นประมาณ6โมงเย็นนะคะตำรวจโทรมา6โมงเย็นทุกคนคิดดู คือปกติอะ ในเยอรมันใช่ไหมก็คือถ้าแบบเป็นเวลาราชการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยแบบว่าโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบว่าทำเฉพาะช่วงเวลางาน แต่ว่าตำรวจโทรมา6โมงเย็นน่ะคิดดูว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนขนาดไหน ตำรวจโทรมาค่ะ เป็นผู้หญิง ก็โทรมาคุยคุยคุย ซึ่งโดมินิกเป็นคนคุย เพราะว่าเขาคุยภาษาเยอรมันกัน ซึ่งให้คุยกับเราถ้าภาษาอังกฤษโอเคคุยได้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเยอรมันเนี่ย เราแบบ ทางการอะไรขนาดนั้นเราคุยไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ย โดมินิกก็เป็นคนคุย ตำรวจก็แจ้งข้อมูลมาว่าเนี่ย เราพบว่าเนี่ยนางสาวณัฐิพรมาเยอร์ได้ทำการregister นะคะ ก็เหมือนกับว่าเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านที่เฟลเคียชเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว แต่ทำไมผ่านไป 4 เดือนแล้วทำไมยังไม่เห็นนางสาวณัฐิพรมาเยอร์เนี่ยไปยื่นขอวีซ่าเลย ซึ่งตำรวจก็สงสัยว่า นางสาวณัฐิพรมาเยอร์เนี่ยน่าจะอยู่ในออสเตรียโดยที่ไม่มีวีซ่า และนั่นมันก็คือการอยู่แบบผิดกฎหมาย ดิฉันได้ยินทุกคำค่ะ ดิฉันเข้าใจประมาณ 80% แต่ ไม่สามารถสนทนาได้ ฟังเข้าใจแต่สนทนาไม่ได้ ก็เลยแบบ ไอ้เหี้ย ยังไงวะเนี่ย แบบเฮ้ยคือกูจะโดนส่งกลับประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตอนนั้นแบบความคิดต่างๆนานานู่นนี่เข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยโดมินิกก็อธิบายให้ทางเจ้าหน้าที่ฟังบอกว่าเนี่ย มันเป็นความเข้าใจผิด ของทางเราว่าเราคิดว่าเราอยู่ออสเตรียเนี่ยด้วยวีซ่าติดตามสามีเยอรมันได้ตลอด และทีเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ตลอด เธออยู่ได้แค่ 90 วัน แล้วตอนนี้มันเกิน 90 วันมาแล้ว ซึ่งฉันกราบสามีดิฉันนะคะ คือนางก็แบบ อ้อนสุดฤทธิ์อะว่าแบบเออแล้วจะมีวิธีการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าจะต้องทำยังไงนู่นนี่นั่น ทางเจ้าหน้าที่เว้ยบอก ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม ขอฟังเสียงณัฐิพรหน่อยได้ไหม คือด้วยความที่เขาอะเข้าใจว่าเราแต่งงานมาหลอกๆเว้ย แล้วพอแต่งงานมาแล้วก็เหมือนกับเราเลิกกันแล้วเราก็แบบไปอยู่ที่อื่นไปทำอย่างอื่นไปอยู่แบบผิดกฎหมายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาก็แบบว่าขอให้เขาแบบส่งเสียงหรือพูดอะไรหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฮัลโหล ich bin da อะไรอย่างเงี้ยเออแก แบบมันน่ากลัวมากอะ และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเขาขอดูบัตรเขาเรียกอะไรบัตร ต่างด้าวของเยอรมันที่เราถืออยู่ตอนนี้ ให้ถ่ายส่งให้เขาเดี๋ยวนั้นเลย ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง นั่นแหละโดมินิกก็ทำการถ่ายแล้วก็ส่งไปนะคะ ผ่านไปประมาณ 10 นาที เขาก็โทรกลับมา เขาก็บอกว่า หลังจากที่ฉันดูบัตรของณัฐิพรมาเยอร์แล้วเนี่ย พบว่า เขาไม่สามารถอยู่ในออสเตรียได้อีกต่อไปแล้ว เขาจะต้องออกจากออสเตรีย แล้วก็ขอวีซ่าเข้ามาใหม่ วีซ่าติดตามสามีเข้ามาใหม่ตั้งแต่แรก เพราะมันเกิน 90 วันไปแล้ว แต่ แต้มบุญอีกแล้วทุกคน แต้มบุญอีกแล้ว ตำรวจบอกว่าโอเค แต่ด้วยความที่เธอไม่รู้ ด้วยความที่เธอเข้าใจผิด เราจะอนุโลมให้ ทางตำรวจนะคะก็พูดประมาณว่าเธอทำนัดกับทางเบฮาแล้วใช่ไหม โดมินิกก็บอกว่าเออใช่ครับเราทำนัดแล้วเรียบร้อยแล้วเราจะได้นัดวันที่ 2 มีนาคม ทางตำรวจก็บอกว่าโอเค ครั้งนี้เราอนุโลมให้ นั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้าตำรวจไม่อนุโลมให้นั้นทุกคน ดิฉันก็ไม่มีทางที่จะมานั่งเสนอหน้าทำคลิปอยู่ที่เฟลเคียชออสเตรียแห่งนี้นะคะ ดิฉันขอกราบแทบเท้าตำรวจเฟลเคียชไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไปทำวีซ่าไปยื่นเรื่องทำวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ส่วนคลิปเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนู่นนี่สำหรับคนที่มีวีซ่าติดตามสามีของเยอรมัน แล้วย้ายประเทศมาอยู่ออสเตรีย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็มาสรุปกันนะคะสำหรับคนที่มีวีซ่าติดตามสามีของเยอรมันหรือว่าของในยุโรปประเทศอื่นๆนะคะที่ย้ายประเทศไปอยู่ในยุโรปด้วยกันนะ จะสามารถอยู่ในประเทศใหม่ได้แค่ 90 วันนะคะ ถือว่าเป็นวีซ่าเชงเก้นนะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก 90 วันวีซ่าจะตัดทำให้เราอยู่ในประเทศใหม่ โดยการที่ไม่มีวีซ่าหรือเป็นคนเถื่อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่ไปติดต่อที่Rathaus นะคะ หรือว่าเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้ว เราไม่รู้ว่าประเทศอื่นน่ะก็คือต้องไปเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเหมือนที่นี่ที่ออสเตรียกับที่เยอรมันไหมนะคะ ก็ถ้าเป็นที่ เยอรมันกับที่ออสเตรียเนี่ยก็จะแบบว่าต้องไปที่Rathaus เพื่อแบบไป register อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละหลังจากที่ register เสร็จแล้วนะคะ ก็รีบโทรไปนัดนะคะกับ BH เพื่อทำเรื่องขอวีซ่าเนาะเดี๋ยวไม่งั้นจะโดนใบเตือนตำรวจเหมือนที่เราโดนนะคะทุกคน เอาจริงๆนะซึ่งถ้าตำรวจออสเตรียไม่ใจดีเนี่ยในช่วงเวลาแบบเนี้ยในช่วงเวลาที่มันเกิดโรคระบาดแบบเนี้ยเรื่องการเดินทางเอ่ยเรื่องการขอวีซ่านู่นนี่นั่นอะไรเอ่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากแล้วก็แบบว่าวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาหลายสิ่งหลายอย่าง โอเคนะคะทุกคนก็จบคลิปกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะกับคลิปโดนใบเตือนจากตำรวจออสเตรียวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้าเดี๋ยวเรานั้นจะมาพูดถึงการขอวีซ่าออสเตรียด้วยวีซ่าติดตามสามีของเยอรมัน ว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ใช้เวลาทำนัดนานเท่าไหร่นะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรยังไง ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ